ตอนแรกผมตั้งใจจะไม่ทำแล้วนะไอ้ซูเปอร์แมนเสียงพากย์ซูเปอร์แมนนี่เพราะว่าเห็นคนทำเยอะแล้วแล้วก็ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะมันปล่อยตัวอย่างใหม่มาเว้ยและกลัวตกเทรนด์ ซึ่งอันนี้จะเป็นคลิปพูดคุยตัวอย่างนะครับผมเราจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ ก็คือว่าหลายคนนี่น่าจะได้ดูตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อประมาณสัก 4-5-6 ชั่วโมงก่อนนี้เองนะสำหรับทางซูเปอร์แมนพากย์ไทยที่ได้คุณเอม สรรเพชญมาพากย์นั่นเองครับผม ใครดูมาแล้ว สำหรับตัวอย่างพากย์ไทย ที่มีประโยคพูดซูเปอร์แมนประมาณ 4-5 ประโยคเห็นจะได้ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวอย่างของทางเล็กซ์ลูเทอร์พูด ซึ่ง ดูมาแล้วก็ ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะว่าจะไปดูพากย์ไทยหรือไม่ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับผม <laughs> ซึ่งไอตัวอย่างแรกอะที่เขาปล่อยออกมาฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนนะผมบอกไว้เลยว่าโอ้โหโคตรจะ iconic เดี๋ยวนี้มันเป็นตำนานแน่เลยแบบแทนแบบ เสียงพากย์ของคุณ SPD ในบทมีฮอกแน่นอนอะ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนฉันรักฉันกลัวเป็นอะไรแบบนี้เป็นตำนานแน่นอนครับผมเพราะว่าตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกเนี่ยโอ้มันหลอนหูผมมากเลยนะแบบผมรู้สึกตลกอะแล้วก็ไปพูดคุยกับเพื่อนผมก็ยังไปเล่นกับเพื่อนอยู่ในเวลาแบบผมเล่นเกมแล้วแบบผมตายอะไรแบบนี้เพื่อนก็จะบ่นผมก็บอกว่าเฮ้ยใจผมก็จะบอกว่าใจเย็นฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนนะโอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยนะ ซึ่งอันที่จริงผมก็ผิดคาดนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมพูดคุยกับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดว่าไอ้วอร์เนอร์มันแน่จริงอะว่าเสียงพากย์ของคุณเอม สรรเพชญอะมันดีจริงอะมันต้องปล่อยตัวอย่างพากย์ไทยออกมาในช่วงก่อนหนังฉาย ซึ่งตอนแรกผ่านมาหลายวันผมมันก็ไม่ปล่อยสักทีผมก็คิดว่ามันคงใจไม่ถึงพออะวอร์เนอร์แต่ปรากฏว่าพี่แกใจถึงเว้ยปล่อยมาจริงด้วยถ้า เอางี้ผมจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนไม่มีซาวด์แทร็กแล้ว อยากดูซูเปอร์แมนน่ะแล้วก็ คือ ถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนอ่ะ ไม่มีซาวด์แทร็กมีแต่พากย์ไทยอย่างนี้อ่ะแล้วว่าพากย์ไทยคุณเจอแบบประเภทอย่างนี้อ่ะผมเคารพการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมบอกว่าไม่อยากไปดูเพราะว่าพากย์ไทยไม่มีซาวด์แทร็ก ไม่ไปก็ไม่ต้องไปครับแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปลำบากขี่ข้ามจังหวัดเป็น100 กิโลเพื่อที่จะไปดูหนังเรื่องเดียวซูเปอร์แมนอันนี้อาจจะเปลืองกว่านะ ผมว่ารอให้มันเข้าสตรีมมิ่งก็ได้อะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะดูแบบเสียงพากย์ของคุณเอม สรรเพชญที่โอ้โห <laughs> ดูยังไงผมก็รู้สึกว่า มันเป็นเสียงพากย์ที่ซูเปอร์แมนมันดูฝืนๆไม่หน่อยอะแบบเหมือนมันยังไม่เต็มอะถ้าเกิดว่าให้ระดับ 1-5 นะผมว่า เสียงของคุณเอม สรรเพชญในบทซูเปอร์แมนนี่ผมให้2 ดาวอะ2 ดาวถ้วนอะสำหรับทางเสียงพากย์ซูเปอร์แมนนะครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นเสียงนะคิมนี่ก่อนหน้านี้นี่ผมให้ประมาณ4 ดาวยังไม่ถึง5 ดาวนะประมาณ4 ดาวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคุณเอม สรรเพชญนี่โอ้โหเปิดมานี่ปุ๊บแค่2 ดาวพออะแค่นี้อะผมเปิดมาแค่ คือแค่4-5 ประโยคนี่ถามว่ามัน 4-5 ประโยคนี่แบบหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันตัดสินหนังทุกทั้งเรื่องได้แล้วเหรอ คือ ผมจะบอกว่า 4-5 ประโยคที่มันบอกว่ามันตัดสินหนังทั้งเรื่องนี่คือมันเป็นตัวอย่างหนังนะครับตัวอย่างหนังมันทำมาเพื่อโฆษณาเว้ย ถ้าเกิดโฆษณาแล้วคนไม่อยากไปดูเสียงพากย์ไทยอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการโฆษณาที่มันล้มเหลว ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่าไอการโฆษณาเรื่องนี้เนี่ยมันออกจะเป็นแนวแบบว่า แต่ก็โชคดีด้วยเพราะว่าตัวอย่างล่าสุดนี่มันเป็นแบบบทของ Lex Luthor เสียส่วนใหญ่นะ แล้วคราวนี้ถ้าไม่มีเสียงพากย์ซูเปอร์แมนน้อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่แบบเป็นอะไรนะเป็นซูเปอร์แมนคุยกับลูอิสเลนนะที่มันพูดประโยคยาวๆว่าจะสัมภาษณ์โอ้ถ้าเอาตัวอย่างนั้นมาเนี่ยผมว่าเละกว่านี้อ่ะจริงๆแต่ดีหน่อยครับตัวอย่างล่าสุดมันเป็นตัวอย่างของเล็กซ์ลูเทอร์ที่ ซูเปอร์แมนอาจจะไม่มีบทพูดมากขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้คุณตัดสินใจอะไรง่ายขึ้นเยอะย้ำถ้าเกิดว่า คุณไม่ชอบเสียงพากย์และโรงมันก็มีแต่พากย์ไทย คุณไม่ต้องไปลงทุนขับข้ามจังหวัดครับคุณไม่ดูคุณไม่อยากดูก็แล้วแต่ตามสบายผมสนับสนุนด้วยอ่ะ ซึ่ง เหตุผลที่ผมอยากดูซูเปอร์แมนนะครับผมอันที่จริงนี่ ผม ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ซูเปอร์แมนอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าฮีโร่ DC ที่ผมชอบจริงๆอ่ะคือแบทแมนแบทแมนนี่โดยเฉพาะไอ้เวอร์ชั่นล่าสุดอ่ะ The Batman อ่ะโคตรหนุกเลยผมชอบมากนะครับและคราวนี้แต่ว่าหนังซูเปอร์แมนเนี่ยผมสนับสนุนให้ไปดูสำหรับผมนะผมอยากไปดูเพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบมันเกริ่นนำว่ามันจะกอบกู้ DC เว้ย และคราวนี้มันก็มีการแบบหลุดตัวอย่างไอ้หลุดรีวิวมาบอกว่าเฮ้ยห่วยนู่นนี่นั่น ผมก็จะบอกว่าคือ เราก็อาจจะตัดสินอะไรไม่ได้ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนั่นแหละถ้าเกิดว่าหนังมันเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวอร์เนอร์มันเปิดเผยเสียงพากย์อย่างนี้มาก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็ จะทำให้ผู้ชมบางส่วนน่ะ หายไปแน่นอนผมคิดว่าอย่างนั้นนะ และหนังซูเปอร์แมนนี่มันไม่ใช่แค่ความหวังของ DC นะครับผมมันเป็นความหวังของ Warner ด้วย เพราะว่า Warner นี่ ทำหนังก็เจ๊งบ่อยแต่ปีนี้ช่วงหลังๆรู้สึกชักจะมาอยู่นะอย่าง Final Destination อะไรแบบนี้อ่ะก็ชักจะมาอยู่อย่าง Minecraft อันนี้ก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายหนังก็ทำเงินอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับ Minecraft โดยที่ ผมก็ คือถ้าเกิดว่าใครเคยได้อ่านรีวิวหรือได้ดูใครทำแบบว่า ทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวเบื้องต้นที่มันแบบออกมาห่วยๆอะไรประมาณนี้ผมก็จะบอกว่าถ้ามันห่วยอ่ะมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะทำให้มันห่วยนะครับผมก็คือ ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ย ผมเล็งไว้อยู่ประมาณ 3.5 ปัจจัยที่มีสิทธิ์ทำให้หนังห่วยเพราะว่าผมไม่ชอบมาตั้งแต่แรกเลยผมไม่คิดว่าไอเดียนี้มันจะ work เลยนะครับผมคือ1 ทำไมจะต้องเอาไอ้หน่วยอะไรนะหน่วยพิทักษ์โลกที่มันเป็นรวมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้งกายการ์ดเนอร์ฮอกเกิลนู่นนี่นั่นคือผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นหนังซูเปอร์แมนไม่ใช่เหรอถ้าจะเอาไอ้พวกนี้มาทำไมแบบมันดูเหมือนแบบ มันดูค่อนข้างที่จะแบบเหมือนจะมาแย่งซีนซูเปอร์แมนแล้วมันก็จะติดปัญหาแบบว่าเหมือนหนังเรื่องแบล็กอดัมน่ะ แบล็กอดัมนี่ ผมจะบอกว่า ดูแบล็กอดัมอ่ะกระทืบทหารน่ะ มันยังสนุกกว่าดูไอ้พวกแก๊งด็อกเตอร์เฟต มาอะไรนะมาแบบมาป่วนแบล็กอดัมมาสู้กับแบล็กอดัมอะไรแบบนี้ผมว่าให้แบล็กอดัมไปกระทืบทหารเล่นผมว่ายังสนุกกว่าดูไอ้แบล็กอดัมกับไอ้พวกนี้อีกเพราะว่าไอ้พวกนี้อ่ะไอ้พวกด็อกเตอร์เฟตฮอกแมนอะไรพวกนี้อ่ะที่มันมาปรากฏตัวในแบล็กอดัมอ่ะ ผมบอกไว้เลยว่าเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้หนังแบล็กอดัมมันเจ๊งอ่ะ เพราะว่ามันแบบมันเป็นใคร ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตาม comic นี่งงแดกครับใครก็ไม่รู้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าซูเปอร์แมนนี่ james gunn ต้องการให้แบบมันมีแบบขบวนการพิทักษ์โลกแบบนี้มาทำไมผมไม่เข้าใจ อันนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับผมแล้วมันก็ถ้าเกิดว่ามันจะเจ๊งอ่ะซูเปอร์แมนถ้าเกิดว่ามันจะเจ๊งอ่ะผมว่าอันนี้เป็นปัจจัยที่หนึ่งที่จะทำให้ซูเปอร์แมนมันเจ๊ง ปัจจัยที่สองคือ ตัวร้ายในภาคนี้เป็นเล็กซ์ลูเทอร์ แม้ว่าใครจะแบบพูดนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ว่า ผมรู้สึกว่าซูเปอร์แมนนี่มันรีเมคแต่ละทีตัวร้ายนี่มันดูแบบมันดูโหลๆอ่ะจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณไปเปรียบเทียบนะคุณไปเปรียบเทียบกับสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ยสไปเดอร์แมนนะครับผมทำหนังมากี่ภาควะ 4 5 8 ภาค8 ภาค Amazing 2 เวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์3แล้วก็ทอมฮอลแลนด์อีก3ตัวร้ายมันไม่ซ้ำหน้ากันสักภาคเลยนะตัวร้ายหลักๆอ่ะ อย่างภาคสุดท้ายอย่าง No Way Home อย่างเงี้ยอันนั้นผมนับว่ามันเป็นตัวร้ายใหม่นะเพราะว่ามันเป็นเอาตัวร้ายเก่าๆมันรวมกันผมก็นับว่ามันเป็นของใหม่แล้วกันแต่ว่าสไปเดอร์แมนอ่ะมันรีเมคมาแต่ละทีตัวร้ายมันไม่ซ้ำหน้าเลยนะ แต่ว่า พอมาดูซูเปอร์แมนดิโอ้โห ตัวร้ายแบบ หน้าเดิมๆเล็กซ์ลูเทอร์ก็แบบ แล้วมันทำมาเป็นภาคเปิด3ภาคเลยนะ3รอบเลยอย่างเช่น ของคริสโตเฟอร์ลีดอย่างเงี้ยเล็กซ์ลูเทอร์ก็เป็นตัวเปิดใช่ไหม ต่อมา ปีอะไรนะซูเปอร์แมนรีเทิร์นอันนี้ก็เล็กซ์ลูเทอร์อีก และพอมาเป็น Man of Steel อันนี้เปิดมาด้วย General Zod แต่ว่าก็เป็นตัวร้ายเดิมแต่ว่าอ่ะก็นับว่ามันข้ามไปแล้วกันแล้วก็เปิดมาที่ Lex Luthor ใหม่ใน Superman Legacy อ่ะซูเปอร์แมนเฉยๆอ่ะปี 2025 ของ james gunn นะเท่ากับว่าคุณจะมี Lex Luthor เปิดเรื่อง3ใน4ของการรีเมคโอ้โห อะไรมันจะแบบเวอร์วังอลังการขนาดนี้ คือผมจะบอกว่าคุณผู้ชมอะ ถ้าเกิดว่าใครเบื่อตัวร้ายอย่างเล็กซ์ลูเทอร์นะครับผมว่ามีสิทธิ์อะไม่ไปดูผมก็บอกว่าอะไรวะเล็กซ์ลูเทอร์อีกแล้วเหรอเอาตัวร้ายใหม่มาได้ไหมซึ่งตอนที่มันแบบมีข่าวลือครั้งแรกอะบอกว่าตัวร้ายใหม่อะมันจะเป็นแบบ ตอนแรกข่าวลือนะบอกว่าตัวร้ายใหม่จะเป็นเบรนีแอกเว้ยผมก็ดีใจฮะเบรนีแอกจริงเหรอเฮ้ยอยากดูอยากดูแต่พอเปิดเอาเข้าจริงเป็นเล็กซ์ลูเทอร์อย่างเงี้ยผมก็ฮะ แบบ เครียดเลยแบบอะไรวะ ถ้าเปิดว่าเป็นหนังสไปเดอร์แมนนี่ตัวร้ายไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะแล้วพอมันแบบเจอเล็กซ์ลูเทอร์แบบเจอบ่อยแล้วแบบ เอามาอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยคือคนก็เข้าใจว่าต่อให้มันเป็นแบบเล็กซ์ลูเทอร์มันจะฉลาดมันจะผลิตนู่นนี่นั่นขนาดไหนมันก็แพ้ซูเปอร์แมนอยู่ดีอ่ะมันไม่ชวนให้รู้สึกเหมือนลุ้นที่อยากจะไปดูขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดมาด้วยเบรนีแอกนี่โอ้ผมชอบมากเลยนะแต่ที่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวใครเห็นยังไงก็แล้วแต่ และปัจจัยที่3นะครับผมจะบอกว่า อันนี้มันไม่รู้ใครคิดเหมือนกันหรือเปล่าผมรู้สึกว่าการที่เอากางเกงในสีแดงที่แบบนักแสดงบอกว่าอยากได้กางเกงในสีแดงกลับมาน่ะ มันดูแบบตลกชุดตลกไปหน่อยนะแต่ว่ามันนี่มันยุคใหม่ผมเห็นครั้งแรกนี่กางเกงใน แต่ผมชอบนะแบบว่าซูเปอร์แมนใส่กางเกงในสีแดงแบบโอ้โคตรคลาสสิกเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอมันเป็นแบบเวอร์ชันเฮนรี่คาวิลอะไรแบบนี้เราก็เห็นแบบซูเปอร์แมนแบบเท่ๆโดยที่ไม่ต้องใส่กางเกงในมาแล้วอ่ะทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะการเอากางเกงในสีแดงกลับมาแล้วมันดูตลกไปหรือเปล่าและชุดนี่ชุดของซูเปอร์แมนปี 2025 นะครับผมเรานั้นน่ะจะไม่ได้สัมผัสได้ถึงว่ามันแบบมีกล้ามอะไรขนาดนั้นเลยนะแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดของเฮนรี่คาวิลเนี่ยโอ้โหกล้ามนี่มาเป็นมัดๆเลยแบบเห็นชัดเจนนะชุดนี่มันโชว์กล้ามแน่นอนน่ะ และคราวนี้พี่ซูเปอร์แมนแบบเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่า ชุดมันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับผมถ้าเอาแค่ส่วนบนเลยที่มันตัวอย่างมันก็ดูดีอยู่แต่ว่ารวมไปหมดทั้งชุดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปหน่อยนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะใครคิดเห็นยังไงก็เขียนมาบอกกันได้ และปัจจัยอย่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นปัจจัยที่แบบว่ามันต้องไปดูก่อนว่า james gunn ทำถึงหรือเปล่าก็คือที่บอกเน้นความเป็นมนุษย์นู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นน่ะคือ หนังที่มันแบบจะเน้นแบบความแปลกแหวกแนวอะไรประมาณนี้คือไอ้หนังที่มันแบบมาโฆษณาว่ามันจะแตกต่างจากเวอร์ชันที่มันผ่านมานี่ ถ้าที่มันผ่านมานะผมรู้สึกว่ามันราคาคุยทุกเรื่องอะยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องอะไรว่าของ Marvel Eternal อย่างเงี้ยที่แบบว่าโอ้แบบหนังเรื่องนี้จะแตกต่างซึ่งผมไปดูมันก็ไม่ได้แตกต่างถึงขนาดที่แบบ มันก็เป็นหนัง Marvel มันก็เป็นหนังระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนเดิมผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแบบมีความอะไรขนาดนั้นน่ะผมรู้สึกว่าซูเปอร์แมนจะเป็นเหมือนกับแนวราคาคุยมากกว่านะแต่ต้องไปดูนะ james gunn นี่เรื่องบทดราม่าในพวกนี้แกก็ทำถึงอยู่แล้วจากผลงานที่มันผ่านมาแต่เราไปดูก่อน อันนี้ก็ยังไม่คิดอะไรต้องให้ไปดูก่อนขนาดนั้นนะแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันทำถึงนั้นมันแตกต่างแล้วมันก็ทำได้เหมือนกับที่มันโฆษณามาจริงๆคือ The Batman อวยอีกแล้ว ซึ่งหนัง DC ที่ผมอยากดูมากที่สุดนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมอยากดู The Batman มากที่สุด เพราะว่า The Batman น่ะ มันแบบมันโฆษณาว่ามันเป็นหนังนักสืบเว้ย และผมก็ชอบเป็นแนวที่ผมชอบอยู่แล้วอะหนังนักสืบอะแล้วพอมันไปดูมันก็ทำถึงจริงๆนะหนังนักสืบ แต่ว่า The Batman มันติดแค่ว่าหนังมันพยายามจะยัดนู่นนี่นั่น แล้วมันดูยาวผิดปกติ ถ้าเกิดว่ามันทำให้แบบสั้นจบกระชับภายในแบบ2ชั่วโมงอย่างนี้แต่หนังมัน2ชั่วโมงครึ่งไง ผมรู้สึกว่า The Batman นี่จะดูดีมากเลยนะครับ แต่ว่าอ่ะนั่นแหละ รอดูภาค 2 หวังว่ามันจะไม่แบบไม่มีฉากยืดๆอ่ะ เพราะว่าหนังตัวหนังบริบททุกอย่างมันดีหมดเลยนะ และนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับทาง The Batman ก็ไอ้นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับทาง Superman อ่ะ ก็หลังจากนี้ก็ไปดูในโรงครับผมไปดูรีวิวดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวก็อย่างที่บอกแล้วแหละก็จะมีปัจจัยอย่างที่ผมบอกไป อันนี้เป็นปัจจัยที่ผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวนะ ย้ำนะ ซึ่งถามว่าผมจะดูเวอร์ชั่นไหนระหว่างซาวแท็กกับ พากย์ไทย ผมนี่ใจถึงครับ ผมจะไปดูพากย์ไทยเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูณเดชน์มาแล้ว แต่นั้นณเดชน์กับเอม สรรเพชญนี่ เรื่องการพากย์เสียงนี่ผมว่าณเดชน์อาจจะมีประสบการณ์มากกว่า แต่ก็ไม่ได้ดีถึงขนาดระดับนักพากย์อ่ะเข้าใจไหมแบบว่าณเดชน์พอไปดูมาใน Jurassic World Rebirth อ่ะ แกก็พากย์ดีนะ แต่ว่าพอไปบวกกับหน้าตัวละครแล้วมันไม่เข้าอ่ะ แต่ว่าพอแบบเป็นเอม สรรเพชญอย่างนี้ เสียงก็ไม่เข้ากับตัวละครเลยเว้ย ก็แบบว่าอ่ะแต่ผมใจถึงผมจะไปดูซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นพากย์ไทยแน่นอนผมมั่นใจอ่ะ ก็ใครคิดเห็นยังไงกับทางซูเปอร์แมนก็เขียนบอกกันได้ผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่กันได้สวัสดีครับ